สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูออฟนะคะ กลับมาพบกับครูออฟอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป หนึ่งทับสองค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยกับอ่านออกเขียนได้นะคะ เราจะมาเรียนรู้สระเออกันค่ะ สระเออเป็นสระผสมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันค่ะว่าเรามีวิธีการใช้และมีวิธีการอ่านสระเอออย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูออฟมาเลยค่ะ สระเออ สระเออเป็นสระเสียงยาว พยัญชนะต้นจะอยู่กลางระหว่างสระ เช่น รอเออเรอ จอเออเจอ บอเออเบอ ทอเออเธอ เห็นไหมคะ ว่าพยัญชนะต้นจะอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งสระเออจะประกอบไปด้วยสระเอกับสระอนะคะ ออกเสียงว่าสระเออค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูออฟจะมีกลอนนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านสระเออไปกับครูออฟค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ละเมอ ฉันกับเธอ ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉันพูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา เป็นไหม เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกลอนนี้ เดี๋ยวเด็กๆค่อยๆฟังครูออฟไปทีละประโยคนะคะ แล้วออกเสียงตามค่ะ ละเมอ ฉันกับเธอ ละเมอหลับตา เดินไปข้างหน้า พูดจาเพ้อเจ้อ เธอกับฉัน พูดกันอเออ รู้ไหมเล่าเธอ ละเมอตื่นมา จบไปแล้วนะคะสำหรับบทกลอนที่มีคำสระเออผสมอยู่หลายๆคำเลยนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ซ้ำๆตามคุณครูออฟได้เรื่อยๆเลยนะคะ ยิ่งอ่านมากยิ่งรู้มากค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอคำที่ผสมด้วยสระเออกันรวมทั้งตัวอย่างประโยคด้วยนะคะ ทอ เออ เธอ เธอดีใจ มาลีมาเจอโจ เธอก็ดีใจ มอเออเมอ โจละเมอ โจมาเจอมาลีพอดี จอเออเจอ เจอดี โจกะมาลีเจอดี ดูซิเงาอะไร จอเออเจอ เจอดี โจดูไปดูมา เขาเจอเงาลูลู เด็กๆสงสัยไหมคะว่าลูลูคือตัวอะไร ดูในหนังสือนะคะ แล้วเด็กๆจะได้คำตอบค่ะ ว่าเงาของลูลูนี่คือเงาของตัวอะไรนะคะ อย่าลืมไปดูหนังสืออ่านออกเขียนได้ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆอ่านนะคะ พร้อมแล้ว ฟังคุณครูออฟให้ดีแล้วออกเสียงตามนะคะ เขากะเธอ ละมือมา หาดูผี ดูดีดี ผีหาเจอ เธอกะเขา มีต่ออีกค่ะ ผีจะมา หาเธอเจอ เรอเบาเบา ดูซิเงา เราละเมอ จะเจอดี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกคำที่ประสมด้วยสระเออนะคะ เราได้ฝึกอ่านกันไปหลายคำเลยทีเดียวนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะหมั่นฝึกอ่าน แล้วหลังจากนั้นก็ฝึกเขียนนะคะ อย่างที่คุณครูฝากไว้กับเด็กๆเสมอในวิชาภาษาไทยว่า อ่านทุกวัน เขียนทุกวัน เก่งแน่นอนค่ะ แล้วกลับมาพบกับครูใหม่ในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งปหนึ่งทับสอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ